จ้าพี่น้องจ๋าแกงผักหวานก็เฮาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะเนาะ แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงค่ะแล้วก็ใส่ ปลาย่างนะคะเนาะใส่ปลานิลย่างค่ะ น่ากินมาจากพี่น้องจ๋ามากินน้ำแพรวาได้พี่น้องเด้อมามาค่ะมาตักเอาคนละถ้วยละถ้วยเลยค่ะมามาค่ะ ตักเอาคนละถ้วยคนละชามไปเลยค่ะมามาค่ะ หม้อใหญ่ๆเหมือนเดิมค่ะเพิ่มเติมก็คืออร่อยเหมือนเดิมค่ะ กับข้าว บ้านๆค่ะฝีมือแพรวาเองนะคะ ดูนี่นะคะแพรวาทำกับข้าวเป็นไหมคะดูนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักที่ไม่รู้ว่าแพรวาทำกับข้าวเป็นค่ะ อันพี่น้องยายแพรวาเฮ็ดอีหยังกับ ใต้คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์มาเลยจ้าว่าใส่แพรวาเฮ็ดอีหยังเนาะค่ะเนาะอยากให้เฮ็ดอีหยังก็บอกมาเลยค่ะแพรวาก็บ่รู้ว่าจักสิเฮ็ดอีหยังเนาะค่ะเนาะก็เอาตามพ่อใหญ่อยากค่ะก็เฮ็ดตามพ่อใหญ่อยากคือเก่าค่ะ จ้าคลิปนี้ก็ไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยเนาะค่ะเนาะว่าเฮ็ดจังไดแกงจังไดจ้าไปเบิ่งนำกันค่ะสวัสดีค่ะมาแกงผักหวานใส่ ไข่มดแดงใส่ปลาย่างกันค่ะมาค่ะนี่ไงไข่มดแดงของเรา พริกแกงของเราก็ตำเสร็จที่เรียบร้อยค่ะมีปลาร้าแม่ติ๋วแล้วก็ปลาร้ารวมนะคะ มาตั้งกล้องทำกันเลยค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ เอาพริกแกงลงเลยจ้า นี่เลยค่ะใส่ลงไปค่ะ พริกแกงเราตำเองนะคะมีหอมมีข่า มีตะไคร้ค่ะแล้วก็มีกระเทียมสามกีบนะคะ แล้วก็พริกแห้งค่ะใส่ลงไปแล้วค่ะ เราก็จะปรุงด้วยน้ำปลาร้าแม่ติ๋วค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ <coughs> น้ำปลาร้าแม่ติ๋วค่ะหมดแล้วค่ะ ใส่ด้วยน้ำ <coughs> ปลาร้า ตาแม่บุญล้ำเจ้าเก่าค่ะ กลัวมันไม่นัวค่ะใส่ลงไปอีกค่ะนัวๆค่ะเกลือแพรวาได้ตำใส่ในนั้นด้วยนะคะใส่ในพริกนะคะ <coughs> ขอตกขอไปพี่น้องค่ะ เราจะปรุงด้วยรสดีลงไปก่อนหน่อยนึงค่ะเพราะว่ากลัวมันเค็มเราใส่ปลาร้าใส่ปลาร้าเยอะได้เนาะ ใส่ผงนัวลงไปค่ะใส่น้อยแซ่บน้อยใส่มากแซ่บมากค่ะ ไม่ใส่เลยไม่อร่อยค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ ไฟแดงเกินลดไฟลงค่ะหน่อยหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ฟองเยอะมาก ตักฟองก่อนค่ะ ว่าขอปลาลงก่อนนะคะแป๊บหนึ่งค่ะ ปลาลงค่ะ ปลานิลหนึ่งตัวนะคะปลานิลย่างค่ะ ว่าซื้อ <coughs> มาหนึ่งตัวก็
Nej,
แต่แต่นี่ เพลงไฟมันค่ะ แล้วขอตกขอไฟน้องเลย เดือดบกๆแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แพรวาก็จะนำไข่มดแดงลงไปก่อนค่ะเดี๋ยวผักหวานก็ใส่ทีหลังนะคะเนาะ โอ้ยแล้วลืมไป ใส่ผักหวานลงไปค่ะ แพรวาขอใส่ผักหวานก่อนนะคะ นี่ใส่ลงไปแล้วค่ะ ผักหวานลงไปเรียบร้อยค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ ใส่ผักหวานลงไปเรียบร้อยค่ะ นะคะ อันนี้แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงค่ะ ใส่ปลานิลย่างค่ะ ใส่ ไข่มดแดงลงไปค่ะ ลงไปหมดเลยค่ะ นี่เลยค่ะ แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงของเรา ไข่มดแดงใส่แกงเอ้ย แกงไข่มดแดงใส่ผักหวานใส่ปลาย่างค่ะ นี่นะคะน่ากินไหมคะนี่ นานี่นานาไอ อันนี้ออกแล้วค่ะเนาะนาผักไอนาไข่มดแดงออกค่ะ ครูก็ผักหวานใส่กับปลาย่างไปเลยค่ะ อืมอร่อยมากๆค่ะ เกลือแพรวาเลยตำใส่ในพริกเด้อพี่น้องเด้อ ไข่มดแดงล้วนๆเลยค่ะมื้อนี้ ผักหวานกันหน่อยค่ะ แพรวาจะใส่อัน <coughs> รสดีลงไปจักหน่อยก่อนค่ะ มันสิจะจืดกันแล้วค่ะเนาะใส่รสดีลงไปจักหน่อยค่ะนี่ ปลาปลาร้าแพรวาใส่หลายนะคะ โอ้ขอโทษขออภัยพี่น้องค่ะ เมื่ออันซุ่นกองค่ะ แซ่บแล้วค่ะพี่น้องค่ะ คือใส่อันใบนางดักก็คือจบแล้วค่ะวันนี้ คนเดือดก่อนแล้วก็ใส่ใบนางดักลงเนาะค่ะเนาะ ใบนางดักลงไปด้วยค่ะ <coughs> มืออาจสิบ่อันกล้องอาจสิบ่ตรงหมอยเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ ขอโทษขออภัยมื้อนี้หลายๆ กล้องก็แงกแงกอยู่ ในเวียนหน้าเวียนตาเด้อพี่น้องเด้อ หอมเด้อค่ะก็คือถือว่าจบสิ้นค่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะ แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงแกงไข่มดแดงใส่ผักหวานของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ พี่น้องก็แซ่บ หวานห่วยๆเลยแซ่บ โคตรโพ่ค่ะ แต่พี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็มียังได้ได้พี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้า เพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่สาระพากินแพรวาเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องแถววงคลิปแพรวาเขาพบพบเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าค่ะ อย่าเจ็บอย่าไข้เงินใส่ได้หลายจ้ะพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆนะคะ